สวัสดีนะครับ อ่า วันนี้เราก็พบกันอีกแล้วครับ กับรายการ My Message to You หรือเรียกกันสั้นๆว่า MMtoU ครับ เมื่อคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้พูดถึงลักษณะต่างๆของสามนิ้วไปแล้วว่าเขาประกอบไปด้วยบุคคลหรือผู้คนประเภทไหนบ้าง แต่คลิปนี้เนี่ย ผมอยากจะสื่อข้อความหรือ message ถึงสามนิ้วโดยตรงครับ เพราะฉะนั้นผมขอเปลี่ยนคำเรียกหาไม่เรียกตัวเองว่าผมอีกแล้ว ในคลิปนี้ผมขอเรียกตัวเองว่าพี่เป็นกรณีพิเศษนะครับ เพราะว่าผมเชื่อว่าน้องๆสามนิ้วส่วนใหญ่ก็คงจะอายุน้อยกว่าผม แล้วอันนี้ก็เป็นความปรารถนาดีจากพี่คนหนึ่งจริงๆครับ ขอบคุณมากครับ
안녕하십니까? 허밍어반 스테레오 트레인의 강짱입니다. 저희 허밍어반 스테레오에서는 눈밑이 새까맣게 되는 출발점을 통과하여
น้องๆสามนิ้วครับ พี่ขออย่างหนึ่งได้ไหมครับ ขอจริงๆครับ อันนี้ขอด้วยความหวังดีนะครับ น้องๆสามนิ้ว อย่าย้อนแย้งครับ ขอร้องล่ะครับ คือน้องทราบไหมครับว่าเวลาน้องย้อนแย้งเนี่ย มันส่งผลหลายๆอย่างครับ คือหนึ่งอย่าลืมนะครับ น้องกำลังเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องเพื่อขับเคลื่อนประชาธิปไตย ทีนี้ถ้าเราย้อนแย้งในหลายๆบริบท มันก็จะทำให้คนสูญเสียความเชื่อถือในการขับเคลื่อนของพวกน้องๆ มันก็ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของประชาชนโดยรวม เพราะฉะนั้นเวลาจะทำอะไรจะพูดอะไรเนี่ย เราต้องมานั่งนึกกลับมาพิจารณาตัวเอง หรือพฤติกรรมของกลุ่มพวกตัวเอง ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันขัดแย้งหรือมันย้อนแย้งกับสิ่งที่ทำหรือพูดบ้างไหม เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ฟังหลายๆข้อครับ หนึ่ง น้องๆครับ นักประชาธิปไตยจะต้องให้ความสำคัญกับคุณค่าของความเป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอครับ ทำไมเวลาที่มีการโต้เถียงกับคนที่เห็นต่าง น้องๆชอบด้อยค่าความเป็นมนุษย์ของเขาครับ อันนี้พี่เห็นบ่อยมากเลยครับ อ่ะ แม้กระทั่งอย่างเช่นเวลาคุยกับสลิ่มเนี่ย เวลาน้องๆสื่อออกมาถึงคำว่าสลิ่มว่าสลิ่มอีกแล้วสลิ่มอีกแล้วเนี่ย น้องๆมองว่าเขาเป็นมนุษย์เท่าๆกับที่มองตัวเองไหมครับ หรือว่าน้องๆมองว่าสลิ่มคือคือสัตว์อีกพันหนึ่งซึ่งมีสถานะด้อยกว่าพวกน้องๆซึ่งไม่ใช่สลิ่ม อันนี้น้องๆจะต้องปรับความคิดกันใหม่นะครับ ว่าคุณค่าของความเป็นมนุษย์เนี่ยหมายความว่ายังไงกันแน่ คือถ้าคนที่มองตัวเองเป็นนักประชาธิปไตยเนี่ย แล้วมีพฤติกรรมด้อยค่าคนอื่นเนี่ย อันนี้ก็คือตัวอย่างหนึ่งของความย้อนแย้งครับ อ่ะ มาพูดถึงอีกประเด็นหนึ่งครับ นักประชาธิปไตยเนี่ยจะต้องเป็นผู้มีอารยะ หมายความว่าสามารถที่จะถกเถียงกับคนอื่นด้วยเหตุผลได้ เวลาเราขับเคลื่อนการเมืองของเราเนี่ย มันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปใช้ความรุนแรงอะครับ อย่าบอกนะครับว่าไม่ได้ใช้ความรุนแรง อย่าบอกนะครับว่าไม่ได้ใช้ ภาษาที่หยาบคายภาษาที่ก้าวร้าวภาษาที่ไป ทำร้ายจิตใจคนอื่น มันจำเป็นเหรอครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะไปพูดถึงเสรีภาพในการแสดงออกเนี่ยน้องๆจะต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าเสรีภาพเนี่ยจะต้องมีขอบเขตมันไม่ใช่ว่าจะไปลุกล้ำล่วงล้ำใครอย่างไรก็ได้ นักประชาธิปไตยจะต้องรู้จักนำเสนอเหตุผลความคิดของตัวเองโดยอยู่บนความสันติครับ คือไม่ใช่นึกอยากจะทำอะไรก็ทำ ไม่ใช่นึกอยากจะใช้ความรุนแรงยังไงก็ได้ แล้วไม่ใช่จะใช้ภาษาที่หยาบคายถ่อยอย่างไรโดยที่ไม่ต้องมีคนสนใจหรอครับมันไม่ใช่ครับ อันนี้ต้องย้อนกลับไปดูพิจารณาสิ่งต่างๆที่ทำด้วยนะครับ คือเราอาจจะบอกว่าเฮ้ยตำรวจเจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงแต่ในมุมกลับล่ะครับ น้องๆทำตัวแบบว่านอนสอนง่ายนำเสนอถือป้ายอย่างเดียวทุกครั้งเหรอครับ คือเวลาเราว่าคนอื่นเนี่ยเราต้องย้อนกลับมาดูตัวเองไงครับไม่งั้นอันเนี้ยมันก็เป็นตัวอย่างหนึ่งของความย้อนแย้งครับ ที่ได้ยินบ่อยมากเลยครับ อ่ะคนโน้นคนนี้ก็พูดว่าเสรีภาพในการแสดงออกเสรีภาพในการแสดงออกอย่างโน้นอย่างนี้ แต่ย้อนกลับมาคิดดูนิดนึงนะครับ เสรีภาพในการแสดงออกไม่ได้หมายความว่าจะทำอะไรก็ได้หรือพูดอะไรก็ได้ เราจะต้องเคารพอีกฝ่ายหนึ่งด้วยครับ คือ สังคมเราเนี่ยมันอยู่ได้ด้วยการเคารพซึ่งกันและกัน ถ้าใครจะพูดอะไรอย่างไรก็ได้เนี่ยอันนั้นไม่ใช่สังคมมนุษย์แล้วครับ อ่ะเพราะฉะนั้น พยายามศึกษาทำความเข้าใจความหมายของเสรีภาพในการแสดงออกให้ดีกว่านี้นิดนึงครับ และก่อนที่จะไปพูดถึงเสรีภาพในการแสดงออกเนี่ยน้องต้องเข้าใจความสำคัญของเสรีภาพอีกอย่างหนึ่งให้ได้สักก่อนนะครับคือเสรีภาพในการแสดงออกก็สำคัญครับแต่ที่สำคัญยิ่งกว่าคือเสรีภาพทางความคิดครับ คือถ้าเราเข้าใจจุดนี้เราก็จะไม่มีปัญหากับคนที่คิดต่าง เราจะเคารพความคิดของเขาโอเคคุณอาจจะคิดต่างผมก็คิดแบบนี้เราอยู่ด้วยกันได้เราไม่จำเป็นต้องเกลียดกันอันนี้คือ ฐานอย่างหนึ่งฐานทางความคิดที่น้องจะต้องมีไว้เวลาเราไปสื่อสารกับคนอื่น คือทำไมพี่ต้องให้ความสำคัญกับเรื่องนี้เพราะว่าเฮ้ยอีกยี่สิบปีพี่อาจจะมองเท่งแล้วก็ได้ แต่ในมุมกลับกันคนที่จะแบกรับอนาคตของชาติต่อไปก็คือพวกน้องๆเนี่ย พี่ถึงเป็นห่วงครับพี่อยากให้น้องๆรู้จักใช้เหตุผล มันสำคัญนะครับ สิ่งสุดท้ายที่อยากจะฝากให้น้องคิดในวันนี้นะครับก็คือ น้องอยากจะอยู่ในอนาคตแบบไหนครับ ลองคิดดูนะครับ มันเป็นไปได้ไหมที่จะมี อนาคต รูปแบบที่คนในเมืองไทยคิดเหมือนกันหมดมันไม่มีทางหรอกครับ เพราะฉะนั้นน้องก็ต้อง มองหาวิธีการแนวทางซึ่งน้องจะสามารถอยู่ร่วมกับคนอื่นได้คือถามว่าเฮ้ยพี่เชื่อว่าหลายๆคนไม่ชอบสลิ่มพี่เป็นสลิ่มแต่น้องๆอย่าเกลียดพี่นะครับเพราะฉะนั้นเฮ้ย น้องต้องรู้จักอยู่กับคนอื่นครับคนอื่นเขาก็ต้องรู้จักอยู่กับน้องเหมือนกันทุกคนมันต้องรู้จักอยู่ร่วมกันให้ได้ เพื่ออนาคตที่ดีของทุกๆคนไงครับ เพราะฉะนั้น สลิ่มก็ต้องเรียนรู้ ว่าเฮ้ยเราไม่สามารถที่จะขับสามนิ้วออกไปจากประเทศได้ สามนิ้วก็ต้องเรียนรู้ว่าเฮ้ยสลิ่มเขาก็มีความคิดของเขา เราต่างต้องเคารพความคิดของกันและกัน สังคมมันถึงจะน่าอยู่ครับ ไม่ใช่พอเห็นว่าเฮ้ยคนอีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่คิดต่างกับเราต้องด่าไว้ก่อนต้องเหยียดไว้ก่อนต้องด้อยค่าเขาก่อนอันนี้คือความย้อนแย้งที่ใหญ่ที่สุดในสังคมไทยตอนนี้ครับซึ่งเป็นกันทุกฝ่าย
안녕하십니까? 허밍어반 스테레오 트레인의 강짱입니다. 저희 허밍어반 스테레오에서는 눈밑이 새까맣게 되는 출발점을 통과하여.